ดูนะ นี่ขนาดอยู่คนละกรง ยายปีใหม่กับยายปิง เหงาบอกหนูจะไปเล่นกับยายปีใหม่ ปิงทำอะไร ฮะ เก่งจังเลยนะ นะ เก่งจังเลย เนี่ยกรงมึงอะรกมากเลยเนี่ย หอบแต่สัมภาระเข้าไปเล่น เนี่ย ดู ได้ไหม ดื้อ ดื้อเปล่า ปิงดื้อ ปิงดื้อป่ะ ปิงดื้อไหม ดื้อ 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 อีลิง อีลิงเอ้ย ดื้อเปล่า ดื้อ ดื้อไหม เนี่ย ยกไม่ขึ้น อุ้มไม่ไหว กินก็เก่ง กินวันหนึ่งสองกะละมังยังไม่พอเลย ใช่ปะ กินจนกว่าฉันจะพอ ใช่ไหม ลิงน้อย พอแล้ว ไปนอน <laughs> ลิงน้อย ก็เหมือนคนเลยอ่ะ ไม่ใช่หมานะเนี่ย คน ใช่ไหม หนูยืนสองขาได้